มันบุบลุงดีแท้ครับแจ็คอะไรเป็นอะไรทีมงานเข้มแข็งเลยโอ้คนสวยครับเสียคำทัดเชียบมนเชีบลินแีเอนจัง่อยเสียคักเดอินนองเลยเบิ่งเจออะรสดชัดจัดจ้านลืมไขใเจียวยังไง ส่ไปสองจานเลยพี่น้องเอ้ยจานทีส่สองเบิดล์ล่ะบำรุงดีแท้ครับก็อิ่มละกับเรป็ดปลาดุบวันนี้กับทีมงานเข้มแข็งอีกแล้วครับท่านอร่อยมากเผ็ดเป็นเผ็ดพี่น้องเอ้ยบ่เผ็ดกับว่แซ่บเลยครับท่านกับจังสี่แหละเนาะอของจังสี่ไม่ต้องเผ็ด รถจัดจานแน่นะครับแบบพวกเหมือนพวกอาหารป่าอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าลุงไต่จะพากินพาเที่ยวทำกิจกรรมอะไรที่ไหนนะครับก็คอยติดตามนะครับว่าลุงไตจะพายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครัวลุงไต่บ้านบุทรลักษณ์นะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันครับเย้ ว้าวว้าวเลยอ้ย oh, สุดยอดอัดเผ็ดปลาดุกบำรุงดีแท้ทำทำมแคมสวัสดีครับวันนี้ก็ลงแต่เด้วยนายจตายโอ้โ oh, ห oh, oh, oh. ปลาดุกหยักมาเด้อพี่น้องเลยโอ้ย oh, oh, oh. สามโลพ่นละไงครับเชยบิ้นกำลงังจับอยู่มาปักมือบัวลิน hay là cho bưng bắt đi thô Thô bậc nhảy này phi nhàng bưng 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 cái chắp này cả hũ này, bay. ui. toàn là, áo quần mà băng bưng áo quần quần nát cái này nè này nó đi quay. um bắt nón luôn ขวดขวดน้ำนิดหน้อยกวดแบับไรนึงครับพี่น้องใหญ่บ่ใหญ่ก็ล่องเบ่งติดตามต่อไปทําอะไรกินครับปั๊ดนั่นก็เลยครับพี่น้องใหญ่แห้งนะครับเนี่ยเทียบให้เบ่งบ้างเครับขวดใหญ่กว่าขวดน้ำนะบำรุงดีแท้ครับวันนี้ก็ กำลังเอือบเกลือเพื่อนวเชฟดินผมนวด้ีใชไหมครับเอือบเกลือเพื่อนวะแล้วเปลี่ยนเครื่องอนะะไรหมูนะพมน,มน้าพี่น้องเข้ามาเอือบต้นเกือของม่จันรบมรุงดีแท้ตั้ใหญ่ขัดเกพี่นองต้องซ้ำโล่กล็ว่วาพันเขียข้าวเดี๋ยวบ่วพืชมาดีสิวันที่บ<อ>ัอพจ<อ>ะ<อ>มาหวเวหมดอ่อย ตั้งกระทะครับใช้ใบตองนะครับบ่ให้มันติดกระทะนะพี่น้องลงแล้วครับครอดครอดก่อนนะครับผัดเผ็ดปลาดุกยักษ์บ่ให้มันติดกระทะอู้ กัดกักคัดสุดยอดว้าววาวเลยออ้ยสุดยอดผัดเผ็ดปลาดูกบำรุงดีแท้ครับตอนนี้โอ้ยผัดพริกแกงนะครับเตาทานเ้อยพี่น้อง นี่สูตรเชฟมนต้องเติมน้ำทีละนิดทีละนิดนะครับโอ้โยสีสันพริกแกงน่าจะหวานนะครับไม่น่าเผ็ดนะครับดูสีสันแล้วอจอดอเตรียมกัะเพราใบมะกรูดแล้วก็อะไรนะ ก็ใช่ก็ใช่เออเขาจะมันขึ้นบ่อครับอนี่นะนี่นะครับใส่หม้อเต็มหม้อบักไงน,นึงพี่น้องเลยหม้อใหญ่ครับ <c oughs> สูตรนี้ไปใช้ได้นะครับแซบเป็นแซบพี่น้องเชฟมุนทีมงานเข้มแข็งบ <c oughs> ัง สีสันพี่น้องกระต้องเนี่ยอย่างข้าวเผ็ดัเผ็ดปลาดุกสูตรเชฟมนทีมงานเข้มแข็งครับนำ้ำลายแตกเห็นแต่ทาซิมอยู่ีิกนั้นำ้ำลายแตกน้ำเจีย๊ยๆน้ำแก้มเลยพี่น้องเอ้ยบำรุงดีแท้เลยโอ้ยอัวตาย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 นี่หิวบ่เห้ เขาข่ามันมันมันดีแบบลุงดีแท้ครับแจกอนใดเป็นอนไดทีมงานเข้มแข็งเล้ยเสอเียคนสวยครับเสียคำทัดเชีมยบบนเชฟบลินเือเออสบคักเดอพี่น้องเลยเบิ่งเจอรรจัดจัดนจลืมไข่เจียวยังไง

มาครับเมื่อ่สามสามคนขีนก็พีนได้เดืยวปื้นมาหม่เขาไรั่ก้องนี่มงซื้อบรรับรับนรางแบ่งรับแบ่งสู่มันกินท่ากันหละแก้มกิโล <c oughs> ไปไปตัวเปอย่างกับคุ้งตั๋งเดียวเดียวฝัังนึงมีอย่างละเดียวนม่บอกคุ้งยิงน่ะเดีเยวมีงูฟ้องบ่าอันบัตนี้ตัดตัวนี้อย่างกันเนาะมีหนึ่งมีสองอย่างละงูยิงัน ไออืม,มไมมอีกวันมันเบื่อไงใไ่พวกูกมันคืซื้อพุ้นมันนะไี้ลูกเป็นยังซื้อพู้นเหรอจะมีลูกไม่ห่วจากซื้อแค่เจรจาเา <c oughs> พราะเห็นความจเจ้ยแจะหลุดสาวมันมันไม่เรืนหน่อยเข้าวงจากกนหุดไหม หน่ว is so ่านกีห้าปีอเดยไดมันเอ้ยกี่โนแดงแบนไหมยกแขมันเิเดี๋ยวมันได้เลยนะดำอะไไม่ขาวเลยอ่างไรก็ตามต่อมนก็ลังเปียกมีหัวมันแทงคอดังเรับไรับหัวมใส่คอรถนะเบื้อมันคส่มันเหมือนเลยที่าด้วยะไอ้่นู่นไทย เป็นคนคนไทยแค่เป็นคนบิดไงนบ้านบอพ่อบ็งแ่พอเป็นแค่นี้นี่เยมันบริยุทธิเ๋ยพ่อแมนกเพ็ดกระดูกไงม่ลิเสียมเอ็งทีนี้สิ่ความตายเลพ่อมันบาอันนี้กินกูจะหัวจะไปทำมาหากินไปหาใครของเขีย แกงกอมันเออของจร์สากินก็โอเคคนเราบัน,น,นกัเซาอยู่เนาะพวกแก้าหนึ่งชุดน้ไม่นายุลอยก็าบาัทไม่ว่าแม่อออออเอาห้อจิตกรรมไม่ได้เจ้าเปเชียดน่ะเก็บลอยมันบาตรของเจ้าลอยไมว่าเนหัวยช่วงเราลอยตั้งจุดเลย แบบลุงดีแค่แค่นี้เป็นโคเมื่อต้านได้ไหมร้อยขวบบาทครับก็อิ่มละคับเผ็ดปลาดุวันนี้กับทีมงานเข้มแข็งอีกแล้วครับท่านอร่อยมากเผ็ดเป็นเผ็ดพี่น้องเอ้ยบพะเผ็ดกับเะแซ่บเลยครับท่านเป็ดจังสี่แหละเนาะของจังสีไม่ต้องเผ็ด รถจัดจานแน่นะครับแบบพวกเหมือนพวกอาหารป่าอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าลุงไตจะพากินพาเที่ยวทำกิจกรรมอะไรที่ไหนนะครับก็คอยติดตามนะครับว่าลุงไตจะพายไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครัวลุงไตบ้านพุทธลักษณ์นะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันครับ